เอาแล้วก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววงแหวนเวทใหม่นะครับ ที่มีชื่อวงแหวนเวทว่า วงแหวนเวทมือสังหารนั่นเองนะครับ มาดูซิว่ากิจกรรมนี้ ถ้าอยากได้ skin 1 skin เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปอง วันนี้ทีม C มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณ <laughs> ลืมบอกว่ากดก็ ลืมบอกหน้ากดเข้ากิจกรรมนะครับ ก็สมมติคุณอยากทำกิจกรรมเนี่ยก็มาหน้านี้เลยนะ แนะนำแบบมาร้านค้าเสร็จปุ๊บมาที่ลอตเตอรี่แล้วก็ วงแหวนเวทอัญเชิญนะครับเนี่ยโดยรูปแบบของกิจกรรมนะครับ จะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะครับ สุ่มเพื่อสะสมมีดสังหารนะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับ เอาไปแลกนะครับ ไปที่แลกรางวัลครับ เพื่อเอาไปแลก skin ต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 skin นะ มีนาคลอส Swimsuit Party เยน่า Hospital Resident วูคอง Arctic Thunder มูราด Hospital Resident แล้วก็เพน Vampire Doctor นะครับ มีทั้งหมด 5 skin ให้เลือกนะ ก็มันมีโอกาสได้ skin อยู่นะ แต่ว่าโอกาสที่จะได้ skin เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็นี่ไงตามที่เขาบอกว่าวงแหวนเวทมือสังหารเริ่มตั้งแต่ 3 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 สิงหาคม หนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ที่ 30 คูปอง skin ถาวร 0.50 0.50% มือสังหาร มีดมือสังหารอยู่ที่ 62.61% แล้วก็อิโมจิหรือ effect rune อยู่ที่ 46.89%นะครับเรียกได้ว่ากิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่คุ้มอยู่นะ เพราะว่าอัตราการออกเนี่ยอยู่ที่ 62%เลยนะ เกิน 50%ไปตั้ง 10%นะครับ อ่ะโอเค โดยนะครับเราก็มีโอกาสได้พวก มีโอกาสได้ skin อยู่แต่ว่าอยู่ที่ 0.50%นะครับต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของคูปองที่เราต้องใช้ดีครับว่าเราต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับ ผมก็ได้ทำการคิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะฮะ1 2 3 let's go let's go มานะครับ ผมก็เข้าไปสู่หน้าโน้ตของผมตอนนี้แล้วนะครับ ก็คือเรานะครับต้องการมีดทั้งหมด 17 เล่มนั่นเองครับ หมายถึงว่าต่อ1 skin น่ะ โดยอัตราการออกนะครับอยู่ที่ประมาณ 60-50% นะครับ ผมฉะนั้นผมขอตีไว้ประมาณสัก 50% แล้วกันนะก็คือ สมมติสุ่ม 1 ครั้งอ่ะสุ่ม 2 ครั้งจะออก 1 ครั้งนะครับ หมายความว่าเราต้องสุ่มทั้งหมดกี่ครั้งโดยประมาณครับ ต้องสุ่มทั้งหมดเอา 17 ไปคูณกับ 2 จะได้เท่ากับ 34 ครั้งนั่นเองนะครับ ต่อไป 1 ครั้งเนี่ยเท่ากับ ต้องใช้ทั้งหมด 5 คัมภีร์นะครับ ถ้าสมมติเราต้องสุ่ม 34 ครั้งเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์เอา 35 ไปคูณกับ 5 นะครับ จะได้เท่ากับ 140 คัมภีร์นั่นเองนะครับ 140 เลย 170 คัมภีร์นั่นเองครับ โดยตอนนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็ตามภาพเลยนะ ก็จะมีโปรโมชั่นคัมภีร์50 อันน่ะ150 คูปอง แล้วก็คัมภีร์ 25 อันนะครับ 175 คูปองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ก็ แล้วก็มีตอนนี้นะครับเราก็ยังได้คัมภีร์ไม่ครบนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องไปซื้อแพ็กเกจเสริมนะ เพราะว่าไอ้โปรโมชั่นอ่ะมันได้แค่จำกัดแค่1ครั้งนะครับ ก็คือตอนนี้เราขาดอีกประมาณ 100 คัมภีร์นะครับ เราก็ทำการซื้อแพ็กเกจเต็มนะครับ 50 คัมภีร์ 300 คูปองนะครับ 2 อันนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 600 บาทนะครับ รวมๆแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้เงินใช้คูปองทั้งหมด 75 บวก 150 บวก 600 เท่ากับ 825 บาทนั่นเองนะครับ จะได้ทั้งหมด 175 คัมภีร์นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเงินที่เราต้องใช้นะครับ ก็เตรียมไว้เงินเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าดวงของแต่ละคนเนี่ยได้มีดเยอะขนาดไหนอะไรอย่างนี้ครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าอัตราการออกมันเยอะอยู่นะ ก็ต้องเท่าไหร่วะ 60% นะครับ เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะ เยอะมากนะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ ผมก็ทำการดองไว้แล้วแหละ ดองคัมภีร์ไว้ รหัสหมายถึงรหัสหลักนะ ก็ตอนนี้ก็คิดดูก่อนนะครับว่าจะจัดดีหรือเปล่านะ แต่ก็อยากได้อยู่นะ มี skin มูราดที่แบบว่าอยากได้มาก แต่ว่าอาจจะไม่นี่ดีกว่าเพราะว่า แม่ ตังค์ไม่ค่อยมีนะครับ ล้อเล่น เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สรุปเลยนะครับ ถ้าสมมติคุณแบบว่าจะเอาชัวร์เลยเนี่ย คุณต้องใช้ประมาณ 825 คูปองนั่นเองนะครับ หรือว่าราวๆ175 175คัมภีร์นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะจบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเอา skin ทั้ง 5 skin นะครับมาให้ทุกคนดูนะครับ เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะครับ ว่าจะเอา skin ไหนกันดีนะครับ หรือว่าถ้าใครมี skin ในดวงใจแล้วก็สามารถปัดทิ้งไปได้เลยนะครับ โอเคสำหรับนี้ต้องขออนุญาตตัดไปที่ skin ได้เลย let's go โดย skin แรกที่เราจะเสนอในวันนี้คือ skin Murad Hospital Resident นั่นเองนะครับ skin Spotlight มาดูกันเลยว่าน่าซื้อหรือเปล่านะครับ โอ้โห แค่หน้าเปิดตัวก็ถือว่าเท่พอสมควรแล้วนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ตีธรรมดานะ ชงเชง 1 2 นี่เป็น skill 1ครับ skill Dash นะฮะ Torn of Time นะ ดูเอานะครับว่าสวยหรือเปล่านะครับ นี่เป็น skill 2นะครับ Time Search สำหรับผมผมคิดว่าสวยอยู่นะสำหรับ skill นี่อาจจะเป็น skill นะครับ Dimension Slash ปึ๊บปึ๊บนี่ slow ให้ดูนะครับ ถือว่ามีความแพรวๆพอสมควรนะครับสำหรับ skin นี้นะครับ อันนี้เป็นไฟเต็มนะ ดู1ปึ๊บ3ปามาติชุบชิงชิงชิงชงชิงชงชิงก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin มูราดเปเซโรเตรนนะครับ แม่งเอ้ยชื่ออ่านยากเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย let's go และนี่นะครับก็คือ skin Hospital Resident เยน่านั่นเองนะครับรูปร่างรัตนาทุยรัตนาอะไรรูปร่างลักษณะนะครับ ตอนเปิดตัวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คล้ายๆกับ skin ของอันนี้ที่เป็นเอฟเฟกต์ธรรมดานะ คล้ายๆกับ skin ของมูราดอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสีชมพูไงมูราดจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ skill 1นะครับ นี่เป็น skill 2นะครับ อุ้ย skill 2น่ารักมาก เฟียวฟ้ามะพร้าวแก้วมากครับ อันนี้เป็น Ultimate Skill Full Moon นะครับพระจันทร์เต็มดวงประกบดาบนะฮะสำหรับ skill Ultimate Skill นะครับเป็น skill ปล่อยคลื่นอุ้ย ถือว่าโซอยู่นะครับ เป็น skin เยน่าเนี่ยคือพอมันออกแบบมาเนี่ยมันจะได้หลายแบบมากเลย มีทั้งแบบว่ากด ulti แล้วเปลี่ยนนะครับ ก็จะเปลี่ยน effect skill อีกนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin เยน่านะครับ ใครคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ อันนี้เป็นในไฟนะครับชงเชงชงเชงกันนะฮะ ต่อไปนะครับเราไปดู skin ต่อไปกันเลย ก็คือ skin ของใครเดี๋ยวไปดู let's go และ skin ต่อมานะครับก็คือ skin ของ Nakroth Swimsuit Party Nakroth นั่นเองนะครับเป็น skin ระดับ limited นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นการตีธรรมดานะ ก็จะไม่ค่อยแตกต่างอะไรจากปกติมากมายนักนะครับ ก็แค่เป็นสีฟ้านะ อันนี้เป็น skill หนึ่งนะ เจ็บ เจ็บ ก็จะออกแนวชุ่มฉ่ำนะครับ เป็น skill dash นะฮะ dash แล้วก็ passive skill นะครับ อันนี้เป็น judgment blade นะครับ หรือว่า ultimate skill นั่นเองนะครับ ใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ดูเอานะสำหรับผมแล้วก็อันนี้มันไม่ค่อย ผมว่ามันไม่ค่อยได้เท่าไหร่วะ <laughs> แต่ผมเลือกก็อาจจะเป็น skin ของเยน่าหรือว่า skin ของมูราดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin มูราดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย let's go skin ต่อมานะครับก็คือ skin Arctic Thunder Wukong นั่นเองนะครับ หรือว่า skin สายฟ้าน้ำแข็งนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดตัวและนี่เป็นเอฟเฟกต์ธรรมดานะครับ เป็นน้ำแข็งขึ้นโปรเปรโปรเปร ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ <coughs> นี่เป็นเอฟเฟกต์ skill หนึ่งนะครับ Shadow Clone นะฮะ อันนี้เป็นตอนที่ศัตรูเห็นเรานะ เพื่อนเห็นเราเพื่อนเห็นเรา โบนี่เป็น skill 2นะครับ สวยอยู่นะครับสำหรับ skill นี้ครับ อันนี้เป็น Ultimate Skill นะครับ อุ้ยมีแบบว่า น้ำแข็งขึ้นมานะฮะ หรือว่าเป็นคล้ายๆกับกรงขัง เนี่ยมันมีสายฟ้าด้วยนะ อุ้ยซัมปังปังปรังปรัง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ของวูคองนะครับ Arctic Thunder วูคองนะ เดี๋ยวเราต่อไปนะครับเราไปดู skin สุดท้ายก็คือ skin ของเพนนั่นเองนะครับ บอกเลยว่า skin นี้ สวยเอาเรื่องนะครับ let's go skin สุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือ skin Vampire Doctor เพนนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับ skin เพนโอ้โห นี่ คือเอฟเฟกต์เปิดตัวนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ธรรมดานะครับผม เป็นสีแดงๆนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นสีแดงนะครับ อันนี้เป็น skill หนึ่งว้าว เหมือนยอมไหม ไม่เหมือนนะ เพราะว่า มันมีนี่เป็น skill สองนะครับเอริกี้ ว้าว นี่เป็น ultimate skill นะครับปาติโทเป็นแบบว่ารูปหัวใจคล้ายๆกับพยาบาลด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ 5 skin ในวันนี้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงอยากได้ skin ไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับถ้าสำหรับผมนะครับให้ผมจัดอันดับ 3 อันดับที่สวยที่สุดนะครับ อันดับ1นะครับผมให้เป็นที่ skin มูราดนะครับ อันที่2นะครับให้เป็น skin ของเยน่านะครับอันดับที่3นะครับให้เป็น skin ของ เพจนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน 12หวังว่าทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเลือกถูกนะครับว่าจะเอา skin ไหนดีนะ ตอนนี้ขอตัวไปจริงๆแล้ว ไว้เจอกัน บ๊ายบาย